คนมันทำบาปเรานะน้องเนาะ ชีวิตคนเราก็อย่างนี้ เชื่อพี่เถอะ ทำดีเนี่ยมันไม่ได้ดีอย่างที่เขาว่าหรอก ทำไอ้คนทำชั่วแม่งเสือกได้ดี <laughs> พี่อยู่เนี่ยตามลำพัง ไหนล่ะลูกสาวไปไหน พี่วิกไปไหนล่ะครับ พี่วิกหาย พี่วิก พี่วิกลูกสาวพ่อไปไหนมา พี่วิก พี่วิกหายแล้วเอาอยู่นี่โอ้ลูกสาวอยู่นี่ ลูกสาวพ่ออยู่นี่ เนี่ยอยู่กับเพื่อนคู่ทุกคู่ยากเนี่ย ลูกสาวกู ของเราเยอะแยะ หายหมด ไอ้นั่นมันช่างมัน ลูกสาวลูกสาวลูกสาว แข็งอะไรก็ไม่มีสักอย่าง เขาลำบากนะแต่เขาเคยเห็นความลำบากไหมเอาเงินเราไปเสวยสุข มันไม่รู้นะเอาเงินของคนตายมันบาป แต่คนเนี้ยเพราะนั้นไม่เคยนึกว่าคำว่าบาปหรอก นะ ถ้าใครคิดสงสารผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม